รดน้ำกันหน่อยจ้า รดน้ำ เริ่มมีดอกมีดวงแล้ว คุณนายตื่นสายฉันนะจ๊ะ เริ่มมีดอกมีดวงแล้วจ้า มันร้อนนะคะ มันร้อน ต้องเติมให้เขาแต่เช้า พอดีเพื่อนร่วมงานโทรปลุกด้วยค่ะ ก็เลยอ่ะ พอดีพอดีเลย ชอบใจดอกนี้มากเลยค่ะ ต้นเดียวนะคะ คุมโทนแบบ คุมโทนอลังการมากดู ต้นเดียวคุมโทนมาก นะ ให้น้ำเขาเยอะๆหน่อย โอ้ย เห็นฉันเป็นต้นไม้ใหญ่ ฉันก็กินน้ำเป็นนะ เดี๋ยวมันจะไปแย่งนะคะ เดี๋ยวเขาไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะไปแย่งนะ คือ ผ่านเลยอ่ะ เป็นตาเหลือโตนก็เนาะ ไม่เห็นความสำคัญของก้อนเลยเดินหนีเลยนุ่น <laughs> โอ้ยเนาะ คักขนาด นี่จ้ะ มีอะไรค่ะ เช้าๆ ปกติจะไม่เช้าขนาดนี้นะคะ แต่ด้วยเวลาเดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง นุ่นมีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็ตีซะว่าอีกชั่วโมงนึงนะ นุ่นต้องเสร็จแล้วก็ออกไป นุ่นก็เลยว่า อ่ะ ตื่นเช้าหน่อย แล้วก็มารดน้ำต้นไม้ แล้วก็ ล้างหน้าแปรงฟันไป เห็นไหมคะ นุ่นซื้อมา4ต้น25 ดู อันนี้แค่2ต้นนะคะ คุ้มมากอ่ะ สวยด้วย แต่ก็ไม่รู้เขาจะสวยนานไหม แต่ว่าดอกเขาอ่ะ ออกอลังการค่ะ คุ้มมาก เดี๋ยวจะไปซื้อมาอีก พอมองดูแล้ว ไอ้ข้างบนเนี่ยค่ะ เขาเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ ดู ข้างบน ตอนแรกว่าจะเอาคุณนายตื่นสายจิ้ม แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคุณนายตื่นสายเขาถึง เจริญเติบโตช้า แรกๆที่ซื้อมาใหม่ๆนะคะ ที่ซื้อมาใหม่ๆเขาอะโตดีมาก โตไวมาก ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าเกิด รุ่นเนี้ยเขาแย่ ก็ว่าเดี๋ยวจะเอาคุณนายตื่นสายเสียบนะคะ ตอนที่เขาแพร่พันธุ์ แต่เขาแพร่ช้ามากค่ะ แต่แพร่อยู่นะ แพร่อยู่ เนี่ยจากนุ่นก็มาเสียบ นะ นุ่นเอามาเสียบเขาเรียกอะไรนะ เล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็แพร่ เพราะเขาแพร่ไวมาก เวลาเขาแพร่ นี่จ้ะ นุ่นมีมุมนู้นอีกนะคะ นี่ อันนั้นก็คุณนายตื่นสายนะคะ นุ่นตัดเหลือแต่ตอแล้วนะคะ นุ่นตัดเหลือแต่ตอแล้ว นุ่นก็เลยเอาตอมาเสียบ เนี่ยค่ะ นุ่นตัดเหลือแต่ตอแล้ว นุ่นก็เอาตอมาเสียบ แต่ว่าเขากำลังเริ่มขยายอีกแล้วค่ะ คุณนายตื่นสายต่อให้เหลือแต่ตอเขาก็ขึ้นค่ะเพื่อนๆ นุ่นทดลองมาแล้วนะ แล้วที่เมืองไทยก็รู้ดีว่า ต่อให้ตัดมุ่นเป็นต่อยหอยนะคะ มุ่นมาก เขาก็ขึ้น เพราะว่าเขาขึ้นง่ายนะ เขาขึ้นง่าย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเขาขยายกำลังขยายเห็นไหมคะกำลังขยาย พอเขาขยายอีกสัก2อาทิตย์นะคะ อีกสัก2อาทิตย์ เดี๋ยวนุ่นก็มาตัดได้ค่ะ ตัด เอาไปใส่ที่อื่นได้ แล้วก็ปล่อยให้เขาแพร่ใหม่ แค่นี้ก็เหลือเฟือค่ะ แค่นี้ก็เหลือเฟือ เดี๋ยวปีนี้จะลองเอาเข้า เขาเรียกอะไรนะ เอาเข้าไว้ ในโรงรถดูว่าเขาจะรอดไหมอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้เหมือนจะตายแต่ก็ไม่ตายนะคะ พอดี นุ่นตัดยอดเขาหมดค่ะ ตัดยอดเขาหมด ตัดใบ แล้วก็เลี้ยงใหม่นะ เลี้ยงใหม่ นี่ตั้งแต่ปีไหนนะคะ กินแล้วก็ตัด กินแล้วก็ตัดอยู่อย่างนี้ค่ะ คุ้มมากเลย ปีนี้เดี๋ยวดูว่าเราจะได้สักเท่าไหร่ เพราะว่านุ่นไม่ได้ซื้อมาใหม่นะคะ นุ่นเอาไอ้อันเก่าของปีที่แล้วมาขยาย นะดูไปจ้าดูไป คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะดูนี่มะเขือเทศก็ ตอนแรกๆก็ถามคนนู้นคนนี้นะคะ ไม่มีใครเอานุ่นก็จับซ้ายจับขวาจับพลัดจับผลูนะคะ เอามาใส่จนได้นะคะนุ่นรู้ว่า <laughs> เขาต้องใช้พื้นที่เยอะแต่ก็ สงสารนะคะ ปลูกแล้วไม่อยากทิ้งเลยนะก็เลี้ยงไปจนกว่าเขาจะตายนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย นุ่นก็จับมาใส่ ตายก็ตาย ไม่ตายก็กิน รอดก็รอดอะไรประมาณนี้นะคะ ออกดอกแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ ยาวแล้ว